空は私の領域よ。
โอเคเพื่อน สวยสวยสวย เติมไฟ
Has been slain.
เพื่อนรวบสวย คอมโบสวยๆครับ ตึงๆ คอมโบตึงๆ
私の痛みを思い知り
สตันไปก่อนฮะโอเคตาย
Welcome to Mobile Legends!
สวัสดีครับวันนี้พบกับผมSarA9นะครับผมวันนี้ผมจะมาเล่น Pharsa นะก็บินออกไปเลยตึงๆ
All troops
ตัวนี้ก็นักแข่งหยิบไปเล่นกันเยอะเหมือนกันนะครับ นี่นักแข่งหยิบไปก็เล่นเป็นแนวทางมาให้ดูนะครับ
ビリー、一緒に飛びましょう。
ตอนนี้เจอกอสตอนนี้กอสก็ตัวตึงนะคนเล่นกันเยอะมากนะครับตอนนี้คือกดเป็นเจอเป็นเจอนะ แต่ตัวมันเก่งครับ
憎しみが私を導いてくれる。
โอเคเขาเริ่มนี่นะเขาเริ่มฟ้านะครับผม
Understood.
復讐の邪魔はさせない。
แล้วก็เคลียร์คีปนิดนึง นี่เขา ไปทำอะไรเลนบนสองคนครับเนี่ยเพื่อน
高く飛べばよく見えるわ。死が訪れるまで
ตันไปโอเค
私を見つけることなどできない。
เรามาดักถูก ถ้าดักถูกก็จะฝั่งนู้นก็จะเจ็บโอเคตั้งป้อมหน่อย
もう憎しみしか見えない。
โอเคเราจะสี่แล้วครับตอนนี้ <laughs> เราจะหลอดเดินตรงๆมาโดนสตันนะฮะ
私の痛みを思い知りなさい。
คือเมจจะเรารอดักก็ได้หรือว่าจะเอารอเพื่อนมาเปิดเต่าก็ได้นะครับไม่ก็ขึ้นไปเลนบนนะครับผม
ビリー、一緒に飛びましょう。
แต่ตอนนี้ผมเห็นป่าอยู่เลนล่างนะเลนกลางนะก็เลยไม่จำเป็นที่ต้องขึ้นไปเลนบนนะครับผม มีสิทธิ์โดนเปิดนะเนี่ย
復讐の邪魔はさせない。
ผมบินหนีก่อน เอาไหมตาม
空は私の領域よ。
เขาตามสุดเขาตามสุดแล้วเราเอาสุดเหมือนกันนะครับผม พลิกออกโอเค โอ้โหยังตามมาอีกยังตามมาอีกตอนนี้ โอ้โหไม่ทัน
訪れるまで私を見つけることなどできない。
ไปช่วยเพื่อน ไปช่วยเพื่อนเร็ว โอเค เอานาตาเลียทำอะไรอะ ทำอะไรเพื่อน
私の痛みを思い知りなさい。
Ally has been slain.
もう憎しみしか見えない。高く飛べばよく見える。
คือเพื่อนตี
Launch attack!
憎しみが私を導いてくれる。
รอจังหวะนะครับตอนนี้
空は私の領域よ。
เพื่อนเปิดแล้วไป ลุยโอเค โอเคสวยเพื่อน
Slain.
เอาเต่าเลยโอเคได้
私の痛みを思い知りなさい。
เขาเพิ่งเปิดนะเต่า นี่หลบนิดนึง ก๊อตอยู่นู่นนะครับ2 3มี3นะครับ เขามาแน่นะตอนนี้ โอเค ไม่มา
Slain the turtle. Launch
เพราะเมื่อกี้กูซิออนปรับ skill 1มาแล้วนะครับก็คือมีโอกาสที่เขาจะมาสูงนะครับผม นกจิกหัวไปก่อนจิกหัวไปที
Initiate retreat.
死が空は私の領域よ。
อุ๊ย มือลั่น
An enemy has been slain.
โชคยังดีนะครับที่ไม่มีไฟนะ
Okay, we're ahead in gold.
もう
ตังเรานำอยู่ 2,500 ครับผมทีมเรา
憎しみしか見えない。
Destroyed a turret.
skill แปลงร่างเป็นนกผมจะพยายามยังไม่ใช้นะครับเพราะว่าเอาไว้หนีนี่เพื่อนดึงมา รอจังหวะรอจังหวะยังไงมีข้างหลังอีก ปักโดนนะครับเตรียมฟิกโอเค รอด โดนไปหนึ่งทีนกตามไปจิก ได้ไหมเพื่อน ปากิโตตาม
高く飛べばよく見えるわ。
เดี๋ยว ulti เขาจะ cooldown แล้วนะครับ ulti คูจออน cooldown ไวนะ
Enemy has been slain.
แถมถ้าเขาอยู่ตรง creep ก็สามารถปัก skill 1แล้วก็พุ่งตาม creep หนีได้นะครับผม
憎しみが私を導いてくれる。
Killing spree.
ไป
Initiate retreat.
เราเติมไฟนะครับตอนนี้
リリー、一緒に飛びましょう。
Ult is not ready.
เติมไฟตัน เมื่อกี้คูฟ้าจะ ultimate
空は私の領域よ。
โอเคเพื่อน สวยสวยสวย จีครับลงงี้ นี้ก็เรียบร้อยสิเพื่อน
高く飛べばよく見える。
Your team destroyed a turret.
เดี๋ยวเราเคลียร์คลิปเสร็จเราไปรับเพื่อนนะ รับเพื่อนโอเค เพื่อนบอกมารับหรือมาลาดเอาดีๆ
Battle spell in cooldown.
อันนี้เราก็ตีป้อมแล้วก็เคลียร์ creep พยายามเคลียร์ creep ก่อนนะครับแล้วค่อยไปไหนนะ
Battle spell in cooldown. Ult is
憎しみが私 を導い
เพราะถ้าเราไม่เคลียร์ creep เดี๋ยวเขาได้เล่นนะครับผม
Battle spell in cooldown.
เอาเวลหน่อยโอเค
死が訪れるまで
เอาเต่าให้เร็วที่สุดไปช่วยเพื่อน
私を見つけることなどできない。
ปิดเต่านะครับแล้วเรากลับบ้าน
Ult is not ready.
เพราะว่ายิ่งเอาเร็วก็เขาเรียกอะไรไฟมันจะได้ไม่ยื้อนะ
Battle spell is ready.
復讐の邪魔はさせない。
บินไปเลย
Battle spell in cooldown. Ult is ready.
ビリー、一緒に飛びましょう。
ระวังกอสซีซีใส่ อย่างเดียวนะตอนนี้โอ้โหหูฟ้า พยายามอย่าเดินตรงนี้นะครับตรงที่ผมยืนอยู่นะแต่เมื่อกี้คือเพื่อนโซนให้แล้วนะครับว่าป่าขวาไม่มีนะครับผม
私の痛みを思い知りなさい。
เพราะถ้าป่าขวาอย่างเงี้ยเราไปยืนหรือเราไปเดินอย่างเงี้ยแล้วมันเกิดมีศัตรูมาอย่างนี้คือดักตายนะครับไม่รอดนะตรงนี้คือบอกเลยจุดเสี่ยงของสายเวทมากเลยนะครับ
死が訪れるまで私を見つけることなどできない。
อันนี้เราต้องรีบไปเติมไฟ
Has been slain.
เพื่อนรวบสวย คอมโบสวยๆครับ ตึงๆ คอมโบตึงๆสวย triple kill ครับผม GG ครับ รวบ4ครับรวบ4อันนี้ยกความดีความชอบให้แทงเลยนะ รวบงี้ฝั่งนู้นร้องเลยนะฮะ
Your team destroyed a turret. Launch attack.
ถ้ายิ่งปาร์ตี้มากันแบบ3-4คนแบบ5คนอย่างเงี้ยลงโหยบอกเลย พอเกมกันสนุกสนานนะครับผม วันนี้เขาเปิดตาแล้วเฮ้ยเพื่อนใจเย็น
私の痛みを
โอ้โหไม่รอดนะอย่างนี้
Killing spree.
โอเคได้มาตัวหนึ่ง
Ult is not ready.
เทรดไปนะครับผม เนี่ยเขาจะมาการคีบเหรอ
空は私の領域よ。
นกโอเคนกจิกไม่ได้ เมื่อกี้ผมนึกว่าติดถ้านกจิกไปน่าจะตายนะครับผม ไม่ก็นกจิกไปแล้วแต่ยังไม่ตาย แล้วโดดมาเขาโดดมา skill เราค่อนข้างช้านะ หมายถึงผมเนี่ยแหละ <laughs> โอ้โหไม่ได้กลาง นิดเดียวเองเพื่อน ดูตังก่อน
復讐の邪魔はさせない。
ตอนนี้ตังเรานำนะครับผม
Clear up lane.
ถือว่าเป็นเรื่องที่ดี
Ult is not ready.
ビリー、一緒に飛びましょう。
ขึ้นไปเคลียร์บนนะครับ เราเห็นเขามาอยู่ตรงนั้น4นะผมเลยขึ้นมานะครับผม เพราะว่าจะมีดักอะค่อนข้างน้อยนะครับอันนี้เขามีคนปิดหลังเราแล้ว โอเคอันนี้เราเดินกลับได้แล้วนะครับเมื่อกี้ผมเห็น
憎しみが私を導いてくれる。
Xbox ปิดหลังแล้วนะผมเลยเลือกที่จะหนีไปอีกทางนะครับผมมันต้องคอยดูกันด้วยนะ เพื่อนเปิดสวยนะครับ เปิดสวยเปิดสวยเพื่อนเปิดสวย แต่เล่นค่อนข้างยากนะครับตรงนี้ เดี๋ยวให้เพื่อนเราเล่นไปก่อน
高く飛べばよく見えるわ。
สวยแล้วสลอด ตึงๆครับ ตันโอเคไม่ได้ตันได้นกจิกหัว
私の痛みを思い知りなさい。
An enemy has been slain. Attack the Lord.
เอาหลอดเลยเพื่อนไป
もう憎しみしか見えない。
Your team destroyed a turret.
รอลาสลอดนะครับผม โอเคเขาเปิดตาแล้ว
憎しみが私を導いて
โอเค แต่เขาเห็นเราเอาหลอดนะเขาเห็นเราเปิดนะโอเคได้ อันนี้คือเปิดแบบให้เขารู้นะครับ อันนี้คือเขารู้แน่ๆนะ ผมจะไม่ใช้อันตินะครับเพราะว่าเราจะเก็บไว้เพราะว่าอันนี้คือเขารู้แล้วแต่ถ้าเขาไม่รู้เรากดอันติแบบรีบปิดบอดหลอดไปเลยนะครับมันจะดีกว่านะ อันนี้แทงเราไปเล่นหลังให้นะฮะ โอเค
Initiate retreat. Our turret is under attack.
เอ็กบอกอยู่นี่นะ สตันไป ตายนะครับ
死が訪れるまで私を見つけること。
เฮ้ยนี่ใครเนี่ย ปูฟ้ามา รอ skill นะครับเราไม่จำเป็นต้องตีธรรมดานะฮะ เราตีธรรมดาเราเบามาก
ビリー、一 緒に飛びましょう。
Ult is not ready.
รอหลอดครับตอนนี้ หลอดนี่จะรอเป็นหลอด12นาทีก็ได้นะ
Ult is not ready.
คือบางทีหลอด12นาทีเนี่ยแล้วถ้าแบบเลนมันเป็นอย่างเงี้ยเราปิดได้เลยนะครับแต่ถ้าเราเอาหลอดก่อนข้อดีก็มีนะครับก็คือฝ่ายตรงข้ามคือถ้าเกมพลิกแล้วฝ่ายตรงข้ามเขาแบบ ชนะไฟเราแล้วเราเอาหลอดแล้วเงี้ยมันก็ เขาก็จะดันเอาหลอดดันเรายากนะครับผม เพราะว่าเราเอาหลอดไปแล้วไง เขาก็จะเอาหลอดสวนเรายากนะครับเพราะว่าหลอดสำคัญนะ แต่ถ้าเกมไหนแบบรู้ว่าเราเอาได้อย่างเงี้ยเราก็รอเอาหลอดตอน12นาทีนะครับเพราะว่ามันขึ้นบ้านง่ายนะครับ
憎しみが私を導いてくれる。
พอมันขึ้นบ้านง่ายก็ชิลแล้วเนี่ยพอเป็นไม่ใช่หลอด12นาทีมันไม่ขึ้นบ้านนะฮะ
死が訪れるまで
โดนเคลียร์แป๊บเดียวตายนะฮะ
私を見つけることができない。
แต่การเราเอาหลอดก่อน12นาทีก็มีข้อดีนะอย่างที่ผมบอกไปฝ่ายตรงข้ามก็ขึ้นบ้านเรายากนะครับ เพราะเราเอาหลอดไปแล้ว
復讐の邪魔はさせない。
คือต้องพูดว่าแล้วแต่สถานการณ์เลยนะครับผม
もう
อันนี้ผมจะ ultimate zone ไปก็ได้นะ
憎しみしか 見えない。
โซนให้เขาไม่กล้ามาเคลียร์นะครับ
空は私の領域よ。
เนี่ยผมแรงนะฮะ
私の痛みを思い知りなさい。
ใช้เสร็จก็หนีเผื่อมีกูชิออนอะไรมานะครับมาปิดเรา stun โดนตัวเดียวนะอันนี้ผมรอจังหวะเลยคือตัวเราไม่จำเป็นต้องเข้าไปคุกคีนะครับ เพราะมีคนเนี่ยมีคนจะจ้องเอาเราอยู่แล้วฮะ เรารอเลยเรารอเลยไม่ต้องรีบนะครับผม เล่นตัวเวทนะ
高く飛べばよく見えるわ。
มันมีคนเล่นเราแน่ๆจริงโอเค เล่นได้สวย โอ้โหระยะสั้นบินิส
ビリー、一緒に飛びましょう。
โอเคไม่ทันนะฮะ
Ally has been slain.
อันนี้คือเราโดนสวนนะเนี่ยทำเป็นเล่นไป
復讐の邪魔はさせない。
เดี๋ยวเราต้องเคลียร์ creep นะครับผมเพราะว่าเดี๋ยวมี creep อีกชุดมานะครับ เรา ultimate เคลียร์ไปเลยนะเราไม่ให้เขาขึ้นบ้านนะครับ
高く空は私の領域よ。
An enemy has been slain.
ロードに攻撃するわよ。
สวยเพื่อนได้กุชิออน จัดว่าเจ๋ง
もう
เดี๋ยวระวังคูฟ้าโดดใส่นะครับ
憎しみしか見えない。
เล่น mage ต้อง safe นิดนึงนะเพราะว่าตัวมันก็โดนล้วงง่ายนะครับ ขนาดมี skill หนีและตัวที่ไม่มี skill หนีก็ยิ่งลำบากนะครับ
ビリー、一緒に飛びましょう。はっ。
Request backup.
私の痛みを思い知りなさい。
โอเค creep ไปก่อนเราดัน creep สูงนะครับเราก็จะได้มาต้อง เขาจะต้องมาเคลียร์ creep เรานะครับผม
Request backup. Understood.
憎しみが私を導いてくれる。
อันนี้เดี๋ยวเรารีบปิดหลอดเลย รอ skill loop อีกรอบหนึ่งนะครับ โอเค เราปิดหลอดด้วยความเร็วเลยฮะ
死が訪れるまで私を見つけることなどできない。
โอเค
An ally has slain Lord.
แล้วก็เคลียร์ creep เหมือนเดิม
はっ。
ดัน creep สูงๆไว้นะฮะเพราะว่า
憎しみが私を導いてくれる。
ฝ่ายตรงข้ามเขาจะได้มายุ่งกับการเคลียร์ creep เรา ทุกอย่างมีผลนะฮะเกมนี้ผมกลับไปเติม mana ก่อน
ビリー、
เดี๋ยวพอบวกจริงไม่มี mana เดี๋ยวจะยุ่งเอานะฮะรอหลอดเกิด
一緒に飛びましょう。
โอเคหลอดไปแล้วเราไปพร้อมหลอดเลย อันนี้คือถ้าหลอดถึงหน้าบ้านคือเข้าเลยนะฮะ
高く飛べばよく見える。
ต้องมีคนมาเคลียร์ข้างนอกนะคือถ้าจะแก้เกมเอาก็คือต้องมามีคนออกมาเคลียร์หลอดตรงนี้นะ ซึ่งเป็นไปได้ยากมากนะครับแต่ก็เป็นไปได้นะเพราะตอนนี้คือแท้งเราอยู่บนนะฮะ
復讐の邪魔はさせない。
จริงๆต้องเป็นพวก EXP หรืออะไรเงี้ยไปเคลียร์เลนนะครับผม เนี่ยเดี๋ยวผมโซนไป โอเคเขาเปิดเราก่อนตบเราไม่โดน
Destroyed a turret.
ยังไงยังไง MM ไปก่อนเลยหนึ่งที ต้องหนีนะครับ คือโดนอย่างนี้ต้องหนีนะครับไม่รอดนะแรงเอานะตัวนี้ Pharsa นะครับผม ผมก็เล่นแบบโซนๆหน่อย เขาเรียกว่าเล่นให้เพื่อนนิดนึงเพื่อนน่าจะไม่รอดนะฮะ
憎しみしか見えない。
วันนี้เราก็รอตีป้อม ปากิโตเข้าไปลึกแล้วเพื่อนเลย ได้3ทางเรียบร้อย อูอยากได้ก่อเกิดนะเนี่ย ไม่เป็นไรปิดตัวนี้ไปก่อนคูฟ้า
死が訪れるまで私を見つけることなど。
จริงๆจบได้เนี่ยแต่ก็ลำบากนิดนึงนะฮะเพราะว่าเขาเกิดกันหมด4ตัวแล้ว ทางที่ดีควรถอยนะ
私の痛みを思い知りなさい。
เราก็ต้องกดดันเลนต่อนะครับ
ビリー、一緒に飛びましょう。
เลนนี่ปล่อยไม่ได้
はっ。
บางคนเห็นเกมตามแล้วออกมาเคลียร์ creep เช่นตัวที่ทำได้ก็หลิงนะครับก็มันทำให้เกมเราเขาเรียกหนึ่งได้หาเงินนะครับ
憎しみが私を導いて。
พวกป่าเปิดที่ออกมาก็ได้เงินไป แล้วก็ทำให้ wave ไม่ดันนะครับ wave เขาไม่ดันมา ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งนะที่แบบพวก pro player ใช้กันนะครับผม แต่แล้วแต่ตัวนะบางตัวทำไม่ได้ก็ไม่ต้องทำนะฮะ
死が訪れるまで私を見つけることなどできない。
อย่างหลิงอย่างแฟนนีมันทำได้ไงมันก็เลยแบบ พอแบบแก้ทางได้ ลานเซลอตก็มีคนทำนะฮะแต่ก็น้อยนะลานเซลอต
復讐の邪魔はさせない。
เพราะว่าตัวมันหนีค่อนข้างยากนะครับผมถ้าไม่มี creep dash หนีนะ มันก็เป็นแบบเขาเรียกการแก้เกมอีกแบบหนึ่งนะครับผม ถ้าโดนกดเงี้ยเราก็ออกมาเคลียร์ลึกๆ
高く飛べばよく見えるわ。
ส่วนคนที่เขารู้ว่าคือจะมาเคลียร์อย่างเงี้ยบางทีมันเขาเรียกอะไรไปดักไม่ทันนะครับสุดท้ายกลับไปก่อน มันก็เลยมีคนที่เล่นแผนแบบนี้นะครับ ซึ่งมันใช้ได้นะ
私の痛みを思い知りなさい。
เพื่อเรารอดักแต่เราจะกดดัน ยาไม่ซื้อนะฮะตอนนี้ จะซื้อเป็นก่อเกิด
もう憎しみしか見えない。
อันนี้เขาเห็นละ เราก็ปิดไปเลยหลอด ด้วยความว่องไว โอเค เดี๋ยวต้องเลือกไอเทมขายก่อน ไอเทมชิ้นนี้
ビリー、一緒に飛びましょう。
โอ้ยตายไม่นั่นเพื่อน ดูทรงโอเค เขาว่าเอาสุดจริงนะคนเนี้ย เอาสุดจริงนะเราอะ หลายละเราอะหลายละหลายรอบ <laughs> เดี๋ยวเขาจะบินเอาเด้อ
私の痛みを
สตันไปก่อนฮะโอเคตาย
Request
เดี๋ยวเราเตรียมซื้อแล้วขายนะ เพราะว่าตอนนี้เจาะเกาะอาจจะไม่จำเจาะเกาะใช่เจาะเกาะเวทอาจจะไม่จำเป็นนะครับตอนนี้
憎しみしか空は私の領域よ。
โอเคเพื่อนล่างมาลง บอกเลยว่าเจ็บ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 ตีป้อมครับจีจีฮะ
復讐の邪魔はさせない。
แปลงร่างนก จีจีครับ
Victory!
เพราะว่าคูฟ่าตายแล้วผมก็เลยขายเจาะทิ้งเลยนะฮะเพราะว่ามันอาจจะไม่จำเป็นละโอเคตอนนี้ฆ่าไป11นะครับผมฆ่าไป11นะช่วย14นะตายไป1ตัวแล้วก็ ทำ damage ไป 98,000 นะครับส่วนแทงก็ 14,000 นะตอนนี้เล่นค่อนข้าง safe นะครับก็เลย โดน damage น้อยแล้วฝั่งตรงข้ามไม่ค่อยล้วงด้วย นะครับผม ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับและเจอกัน